สวัสดีครับ ผมกนกพล ปุษปาคมครับ ชื่อเล่นชื่อบอส ตำแหน่งกองกลางครับ ติดทีมชาติครั้งแรกครับ ก็รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมากๆเลยที่ที่เราเป็นส่วนหนึ่งในทีมชาตินะครับผม แล้วก็แบบก็อยากจะขอบคุณทุกคนด้วยครับที่ที่มีส่วนให้ผมทำให้ผมติดทีมชาติในครั้งนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าครอบครัวสนับสนุนเรามาตลอดนะครับ ตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็ครอบครัวก็รู้สึกดีใจที่ที่เห็นเราก้าวกระโดดขึ้นมาจุดนี้ แล้วก็ภูมิใจในในตัวไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพี่ชายด้วยครับผมเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่เราก็เป็นดาวรุ่งเหมือนกันก็ก็ดีใจที่ที่ได้เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็จะพยายามทำให้ให้เต็มที่แล้วก็มีบทบาทกับเพื่อนๆที่เป็นดาวรุ่ง แล้วก็เชื่อมเชื่อมกันให้ติดครับผม เพื่อนๆทุกคนก็ให้ให้การ support สนับสนุนเต็มที่ครับผมก็รู้สึกดีครับที่ที่ได้มาอยู่ด้วยกันครับภูมิใจในตัวพ่อมากๆเลยครับที่ที่คุณพ่อก็เป็นเหมือนหนึ่งในบุคคลที่คนไทยทุกคนก็ยอมรับแล้วก็แบบภูมิใจมากๆที่ที่เราได้ใช้นามสกุลนี้ แล้วก็คุณพ่อก็อาจจะสอนเสมอว่าแบบเราก็ถ้าทำอะไรเราก็ต้องทำให้ให้เต็มที่นะครับผมก็ตรงเป็นคำคำนี้เป็นคำที่ผมก็จำมาตลอดว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำอะไรแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับผมการเข้าแคมป์ครั้งนี้ก็เราก็หวังอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นติดทีมชาติครั้งแรกเราก็ภูมิใจด้วย แล้วก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ให้ให้ได้มากที่สุดจากไม่ว่าจะเป็นจากโค้ชหรือว่าจากทีมงานสตาฟแล้วก็รุ่นพี่ทุกๆคนครับผมอยากจะเก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดครับเอ่อฟุตบอลญี่ปุ่นเราก็เห็นมาตลอดว่าแบบมันเป็นบอลเร็วครับผมเราก็ชื่นชอบในในการการเล่นฟุตบอลกับของทีมญี่ปุ่นด้วยครับ แล้วก็เราก็ดีใจครับที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานตรงนี้ครับ แล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับก็อยากจะฝากถึงแฟนคลับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ติดตามผมมาเสมอ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนแฟนบอลทุกท่านครับ ขอบคุณครับ